กับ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 อุ้ย นี่มันไดโนเสาร์ไม่ใช่ม้า แล้วมันเกี่ยวกันยังไง ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ จะไดโนเสาร์หรือเป็นม้าก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ น้ำนุ่นขอพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่ จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารเวียดนามกันค่ะ ที่ครัวเมืองเว้ค่ะ และที่นี่นะคะ เด็ดมากๆค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านนะคะ เป็นคนเวียดนาม เป็นคนชาวเมืองเว้แท้ๆเลยด้วย จะเด็ดขนาดไหนอร่อยขนาดไหน ตามน้ำนุ่นและก็เจ้าไดโนเสาร์มาเลยค่ะ มันไม่ไปมะ ต้องเดินสิ
ให้ดอกกุหลาบสีแดง มันแปลว่ารักหมดใจ ให้ดอกลิลลี่ขาวไป
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะน้ำนุ่นอยู่ท่ามกลางอาหารเวียดนามค่ะน่าทานทุกเมนูเลยนะคะและความพิเศษของร้านนี้ค่ะคือเจ้าของร้านเป็นชาวเวียดนามแท้ๆด้วยนะคะขอต้อนรับนะคะเจ้าของร้านของเราทั้งสองท่านนะคะพี่สมพงษ์และก็พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมพงษ์พี่แอนค่ะร้านครัวเมืองเว้
ครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะ
อ่าปู่ย่าตายายครับอพยพมาจากเมืองเว้เลยแล้วก็ฝั่งแอนก็เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ปู่ย่าตายายก็มาจากเมืองเว้เหมือนกัน
ค่ะก็คือเป็นชาวเวียดนามแท้ๆเป็นคนเมืองเว้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยตั้งชื่อนี้เลยเป็นชาวเวียดนามแท้ๆด้วย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเวียดนามในประเทศไทยคะ
ก็เปิดตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับลูกๆก็มาเรียนกรุงเทพกันสี่คน
ค่ะ
พ่อเขาก็เลยแทนที่จะมาเช่าหอพักอยู่แกก็เลยเอ้ยเราทำอาหารเวียดนามได้ก็เลยมาเปิดร้านอาหารเวียดนามเล็กๆเพื่อที่ว่าให้ลูกๆได้พักที่ร้านแล้วก็
อื ม
ค้าขายไปด้วยหากิจกรรมทำด้วยแล้วพอพ่อเปิดไปเรื่อยๆก็ได้รับการต้อนรับดีดีแกก็เปิดจน
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีครับจนลูกทุกคนเรียนจบหมดแกก็เลิกไปเลิกไปเสร็จผมก็สานต่ออยู่คนเดียวก็เลยมาทำต่อที่เนี่ยครับ
อ่า ความแตกต่างร้านอาหารเวียดนามของเราที่แตกต่างจากร้านอาหารเวียดนามอื่นคืออะไรคะพี่สมพงษ์
อืมเมนูเราจะเยอะแล้วก็ทุกอย่างทำเองหมดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมูยอแล้วก็แป้งทำเองหมดเลยดีกว่าเพราะว่ามีอีกสาขาหนึ่งที่ลาดปลาเค้า
อืม ค่ะ
พอทำเยอะมันก็มีที่ระบายให้ลูกค้าได้ไม่ต้องสั่ง
ผู้ชมค่ะผักร้านนี้นะคะมาทั้งสวนเลยค่ะเห็นบอกว่าเป็นผักที่สะอาดแน่นอนปลอดภัยแน่นอนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับเราล้างด้วยโอโซนเป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยครับ
อืมแล้วก็ให้เติมได้ตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเติมผักน้ำจิ้มอะไรฟรีตลอดไม่คิดเงิน
อ๋ออย่างนี้วันหลังหนูมากินแต่ผักกับน้ำจิ้มได้ไหมคะ
ได้ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ได้นะมาฝากท้อง <laughs> นี่ก็คือลองด้วยผักก่อนนะคะแล้วก็จะตามด้วยแป้งต้องชิมค่ะเดี๋ยวจะมาไม่ถึงเวียดนาม
ครับ
บอกคำเดียวว่ารักว่ารักรักรักไม่มีดอกไม้ให้ไปมีแค่คำนี้เป็นภาษาด อกไม้ให้เธอ ได้ยินแล้วให้
อืม อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมน้ำจิ้มอร่อยมากแล้วก็แป้งเหนียวกำลังพอดีไม่เหนียวมากเกินไปนะคะเมนูต่อไปค่ะ
ครับครับ อ่าแนะนำเป็นขนมเบื้องก็ได้ครับ
ขนมเบื้องนะคะขนมเบื้องที่นี่จานใหญ่ขนาดนี้
ครับ
นี่ อาหารเวียดนามค่ะ คำจะใหญ่มากนะคะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมปกติขนมขนมเบื้องแป้งจะทำให้เราเลี่ยนแต่อันนี้คือแป้งก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเลี่ยนมากแล้วก็ไส้ยังมีรสชาติที่พอดีด้วยนะคะต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะอืม
ครับ ก็ให้ลองเป็นเกี๊ยว
เห็นบอกอันนี้ทำยากมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่จะเป็น สูตรโบราณเลยครับทำยาก
ค่ะ
ผมห่อให้มันเหมือนเกี๊ยวไงครับ
อ๋อ
แล้วพอเรียกเป็นขนมเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าเป็นของหวานแต่จริงๆเป็นของคาวก็เลยตั้งชื่อเป็นเกี๊ยวเวียดนาม
ค่ะ เกี๊ยวเวียดนาม
อันนี้ตั้งเองเลย
อืม
ครับ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคือไม่หวานด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
มันทุกอย่างมันกำลังแบบกลมกล่อมพอดี
ครับ
ต่อกันดีกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแปลกที่เห็นชื่อแล้วก็เออไม่เคยทานเลยพิซซ่าเวียดนามนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่แอนเป็นแฟนรายการเพื่อเธอค่ะพี่แอนดู
อันนี้ก็ อ่าฮะพิซซ่าเวียดนามครับ
Acts Channel ของเราเหมือนกันนะคะน้ำจิ้มเดียวกันกับขนมเบื้อง เกรงใจจังเลยเจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงข้ามเรา ไม่เลี่ยนดีนะคะ
ครับ
คือตอนแรกเห็นเห็นอย่างนี้เราก็จะเข้าใจกลัวว่าเลี่ยนไส้เยอะมากค่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเราไปทานพิซซ่าทั่วไป
ครับใช่
ไส้จะบางแบบบางมากแต่แป้งจะหนาแต่อันนี้คือพอด้วยความที่ไส้เขาเยอะนะคะหรือว่าแบบเออ
ครับ
ส่วนประกอบต่างๆก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เลี่ยนแป้งเลย
ครับใช่
ผ่านค่ะคุณผู้ชมอ่ะอีกหนึ่งเมนูค่ะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าใครมาก็ติดใจ
ถ้าภาษาเวียดนามเรียกบาหยุมหยำบอหยุมหยำหมายถึงจิ้มจุ่มอะครับ
จิ้มจุ่ม
แต่ว่าตั้งชื่อเป็นฟองดู
ฟองดู
เพราะเวียดนามเคยอยู่ใน เคยอยู่กับฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
แล้วฟองดูเป็นภาษาฝรั่งเศส
ขอบคุณค่ะลองน้ำซุป
ลองน้ำซุปกันครับ
อืมหวานมากค่ะเป็นหวานหวานสมุนไพรใช่ไหมคะ
ครับ
เราเราใช้อะไรต้มบ้างอะคะพี่สมพงษ์พอจะบอกได้ไหมคะ
อ่าเป็นเกลือครับ
มีเกลือ
เกลือแล้วก็กระดูกหมูเยอะๆ
กระดูกหมูเยอะๆค่ะ
ครับ แล้วก็พอขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะออกเนี่ยอ่า ใช้น้ำมะพร้าว
อ๋อใช้น้ำมะพร้าวด้วย
ครับ มันจะได้หอม
นี่ปลา อันนี้ก็จะเป็นสามสามชนิดหลักๆก็คือเป็นปลาเป็นหมูแล้วก็เป็นกุ้งที่เราเสิร์ฟใช่ไหมคะ
แล้วก็กุ้งครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ค่ะ อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งทั้งจานเลยก็ได้
ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดแบบอยากเติมเพิ่มก็ได้น้ำซุปเราก็เติม
ครับ น้ำซุปเพิ่มตลอดฟรีครับ
ฟรีเหมือนกันค่ะ
น้องจะคอยดูเลยถ้าพองเมื่อไหร่เขาจะมาเติมให้เพราะลูกค้าจะชอบทานน้ำซุป
อ๋อพี่ ค่ะ อืมหมูนุ่มมากค่ะคุณผู้ชม ไม่เหนียวเลย สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่แอนพี่สมพงษ์ค่ะเวลาลูกค้ามามาทานเขาชื่นชอบเมนูอะไรที่สุดที่สั่งแบบเยอะที่สุดในร้านเราคะ
ครับ เอาจริงๆเลยนะครับเขาจะชอบกันคนละอย่างเลย
ค่ะ
บางคนก็จะเป็นขนมเบื้องบางคนก็เป็นเกี๊ยวบางคนก็ทานหมูยอ
ค่ะ
แต่ถ้าชอบสุดก็แหนมเนืองกับตัวเนี้ยครับ
ค่ะคือแหนมเนืองเนี่ยมายังไงก็ต้องสั่งไม่งั้นจะเหมือนมาไม่ถึงร้านอาหารเวียดนามพี่สมพงษ์ค่ะฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะร้านเปิดปิดวันไหนเปิดเวลาไหนบ้างคะ
ใช่ ครับ ครับก็เชิญชวนนะครับเป็นมาทานอาหารเวียดนามที่เป็นดั้งเดิมจริงๆของคนเมืองเว้เลยครับก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มครึ่งครับของเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
สำหรับคนรักสุขภาพนะคะก็มาเชิญชิมอาหารเวียดนามนะคะของเรามีคุณภาพทุกอย่างนะคะแล้วก็มีให้เลือกถึงสองสาขานะคะสาขาลาดกระบังนะคะที่ปากซอยลาดกระบังหนึ่งทับห้าหรือว่าจะไปที่ลาดปลาเค้านะคะปากซอยลาดปลาเค้าหกสิบค่ะ
มาทานกันได้อาหารเวียดนามแท้ๆนะคะจาก คนเวียดนามด้วยวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่สมพงษ์แล้วก็พี่แอนมากๆเลยให้น้ำนุ่นนะคะบุกมาชิมอาหารเวียดนามแท้ๆไม่ต้องห่วงค่ะทั้งโต๊ะเดี๋ยวเก็บให้หมดแน่นอน
ครับ ครับ
ถ้าไม่หมดหนูห่อกลับบ้านด้วยนะคะ เกรงใจจังเลยอ่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ทานกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม